มุกใหม่มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาอีกแล้วจ้ะฮัลโหลฮัลโหลนี่เราเองจำไม่ได้เหรอรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าคุณไม่อยากโดนหลอกจะต้องดูคลิปนี้ให้จบคือปัจจุบันใช่ไหมเราเริ่มที่จะรู้ทันพวกมิจฉาชีพหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากขึ้นแล้วใช่ปะทำให้เขาเนี่ยจำเป็นจะต้องสรรหาวิธีการหลอกลวงเหยื่อใหม่ๆออกมาเพื่อที่จะมาหลอกประชาชนอย่างเราค่ะแต่มันดีใช่ว่าที่สื่ออย่างพวกเราเนี่ยทำหน้าที่ในการช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยตีแผ่กลโกงเหล่านี้ทำให้พวกมันอยู่ยากขึ้นและอย่างล่าสุดก็มีเป็นสื่อนะคะเขาประสบเหตุกับตัวเองเลยเขาก็มีการแชร์เรื่องราวหรือข้อความที่เขาเจอมากับตัวกับกลเม็ดใหม่ของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้สดๆร้อนๆเลยโอ้เขาตั้งชื่อมุกนี้ว่ามุกฮัลโหลฮัลโหลเราเองไงจำไม่ได้เหรอกลเม็ดของมุกก็เป็นแบบนี้ค่ะ ฮัลโหล เราเอง จำไม่ได้หรอ ฮะ จะคุยกับใครคะโหยแค่นี้ก็ต้องถามทำเป็นห่างเหินเราเองไงจำเราไม่ได้หรอเธอเราเอง เราไหนอะเสียงคุ้นๆ กิ๊บหรอใช่โหยแค่นี้ก็จำกันไม่ได้เราเองไงไม่ได้คุยกันแค่สักพักเดียวเองคือช่วงที่เราหายหน้าหายตาไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนะคือพอดีว่าที่บ้านเราคุณพ่อป่วยอะแล้วแบบคือเราก็วุ่นวายมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้มันแบบมันมีเรื่องนิดหน่อยอะที่แบบจำเป็นจริงๆที่อยากจะขอให้ช่วยอะคือคุณพ่อเราป่วยหนักมากเลยแล้วตอนนี้เงินรักษาหมดแล้วอะเราแบบอยากจะขอรบกวนเรื่องเงินได้ไหมคือแบบคุณพ่อเราป่วยหนักจริงๆเข้าเรื่องเงินนี่เอง แค่นี้นะเราไม่สะดวกจริงๆบาย กลลวงก็เป็นประมาณนี้แหละฮะก็คือว่ามิจฉาชีพก็จะแกล้งตีเนียนโทรศัพท์เข้ามาใช่ไหมเหมือนที่โอแสดงไปเมื่อกี้รางวัลนะฮะสุพรรณหงส์นาตาลาต้องเข้าแล้วนะคืออันนี้ขำๆนะฮะแต่ว่าเรื่องจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้เป๊ะๆไดล็อกตามนี้แต่ว่าหลักง่ายๆก็คือแบบนี้แหละค่ะก็คือแบบว่ามิจฉาชีพเนี่ยก็จะโทรเข้ามาในเครื่องเราใช่ป่ะพอเราไม่ตั้งใจไม่ทันจะดูเบอร์เห็นปุ๊บเป็นเบอร์แปลกบางทีเรานึกว่าเรื่องงานพอกดรับไปเนี่ยเขาก็จะแกล้งทำเป็นตีเนียนก่อนว่าฮัลโหลเราเองไงจำไม่ได้หรอโดยที่ไม่ได้บอกนะว่าตัวเขาชื่ออะไร keyword สำคัญคือตรงนี้แหละค่ะพอหลายคนที่ฟังเสียงไปก็จะ feel นึกว่าแบบกิ๊กเก่าที่ไม่ได้คุยกันนานหรือเปล่าหรือแบบเอ้ยเพื่อนแบบโทรมาแกล้งหรือเปล่าเราก็จะพยายามเดาจากปลายเสียงว่าเขาเป็นใครซึ่งหลายคนถ้าไม่ทันระวังก็อาจจะเอ่ยชื่อคนที่เรานึกถึงไปเช่นแบบเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันนานเช่นกิฟเหรอก็จะเข้าทีคนร้ายเลยค่ะแบบว่าใช่กิฟเองแหมแค่นี้ก็จำกันไม่ได้นะแต่บางทีเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียกชื่อเราถูกหรอกแต่ว่าบางคนก็จะเรียกชื่อเราถูกนะคะอย่างเช่นแบบโอเองอะไรเงี้ยหรือแบบว่าโออะจำเราไม่ได้หรออะไรอย่างงี้เป็นต้นแต่ keyword ไม่ได้อยู่ที่เขารู้ชื่อเราหรือเปล่า keyword อยู่ที่เขาจะไม่รู้หรือไม่ได้พูดชื่อออกมาก่อนหรอกค่ะว่าเขาเป็นใครซึ่งถ้าเกิดว่าเราหลงกลตามไปเนี่ยเขาก็จะพูดธุระของเขาสักพักสุดท้ายเขาจะปิด job ด้วยการขอยืมเงินค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้นะคะให้สันนิษฐานเอาไว้เลยว่าหลอกลวง 1,000,000% อย่าเชื่อเด็ดขาดนะคะอาจจะ ลองสอบถามหรือว่าแกล้งอำด้วยชื่อของคนที่เราไม่คิดว่าเขาจะโทรมาก็ได้อย่างเช่นแบบแบบกิฟเหรอแต่ว่าจริงๆแล้วเรากับกิฟนั่งอยู่ข้างๆกันแบบนี้เป็นต้นค่ะ <laughs> มันก็อาจจะช่วยแบบ recheck ได้แต่ทางที่ดีที่สุดนะอันนั้นไม่ใช่วิธีการที่ดีหรอกวิธีการที่ดีก็คือว่าพอคุณรู้แล้วว่าเขาจะมาขอยืมเงินโอก็บอกไว้เลยว่าปฏิเสธไปทุกกรณีนะคะเพราะว่านอกจากจะไม่ใช่เจ้าตัวจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นมิจฉาชีพที่โทรมาอำคุณพอโอนไปปั๊บเงินไปถึงไหนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นอันนี้คือกลใหม่ล่าสุดที่เขาใช้อย่างเคสนักข่าวที่เขาโดนเนี่ยเขาก็บอกนะบอกว่าตัวเขาก็พยายามจะไม่บอกนะไม่พูดชื่อแต่ว่าเจ้าคนร้ายก็ตื้ออยู่นั่นแหละเขาก็ไม่พูดชื่อเขาก็เลยถามไปว่าแบบมีธุระอะไรสุดท้ายพอคนร้ายรู้ว่าแบบมุกนี้ใช้ไม่ได้ผลก็กดวางไปเองค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ฝากหน่อยละกันมุกใหม่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มาอีกแล้วจากกับมุกฮัลโหลฮัลโหลเราเองไงจำไม่ได้เหรอเพราะฉะนั้นนะคะรู้ทันแล้วก็ฝากหน่อยละกันนะคะช่วงนี้ถ้ามีเบอร์แปลกโทรเข้ามาก็พยายามอย่ารับถ้ารับแล้วเจอมุกนี้ฮัลโหลฮัลโหลเราเองไงจำไม่ได้เหรอก็รู้เอาไว้เลยว่ามิจฉาชีพแน่นอนค่ะก็ลองเช็คให้ดีก่อนนะว่ามันใช่เพื่อนคุณจริงๆหรือเปล่าเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งเงินด้วยจ้าเอาละถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะโอฝากหน่อยละกันเหมือนเดิมนะอยากเป็นกำลังใจให้เจ้าโอค่ะกดหัวใจนะคะกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์ต่อไปบอกคนใกล้ตัวของคุณด้วยนะคะจะได้ไม่โดนหลอกจ้า